หลายคนมีความฝันค่ะ แต่ไม่กล้าเริ่มต้น ไม่กล้าสมัครงาน ไม่กล้าบอกรัก ไม่กล้าเสนอโครงการ เพราะกลัวคำตอบว่าไม่ กลัวถูกปฏิเสธจนไม่ได้แม้แต่จะลองเลยค่ะ นายอสิตาภาชาดกค่ะ เล่าให้ฟังว่ามีพราหมณ์ผู้หนึ่งอยากได้พรจากเทพ แต่มัวแต่กลัวว่าเทพจะไม่ให้ สุดท้ายเขาก็ไม่เคยกล้าที่จะขอ และเสียโอกาสนั้นไปตลอดกาล ความจริงก็คือคำว่าไม่ ไม่ได้ทำร้ายเราเท่ากับความกลัวที่ขังเราไว้ จิตวิทยาบอกว่าสมองเรามีแนวโน้มขยายความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงเสมอ แต่ถ้าเราก้าวข้ามความกลัวนั้นได้ เราจะพบว่าคำว่าไม่แค่ปิดประตูบานหนึ่ง แต่ก็จะเปิดทางให้เราเจอกับอีกประตูหนึ่งที่ดีกว่าเสมอ พระพุทธเจ้าสอนว่าความกลัวทำให้เราเสียโอกาสมากกว่าคำว่าปฏิเสธอีก อย่ากลัวคำว่าไม่เลยค่ะ จงกลัวการไม่กล้าเริ่มลงมือทำดีกว่าค่ะ